ยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงด้วยความเร็วต้น สามสิบ เมตรต่อวินาที มีความเร็วคงที่ หก เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เมื่อเวลาผ่านไป ห้า วินาที วัตถุเคลื่อนที่ในการกระจัดเท่าไหร่ แล้วก็เราจะมีตัวแปรดังนี้นะครับ v เท่ากับ สามสิบ เมตรต่อวินาที a เท่ากับ หก m ต่อวินาทีกำลังสอง t เท่ากับ ห้า วินาที เราจะใช้สูตร s เท่ากับ u t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง แทนค่าจะได้ดังนี้นะครับ สามสิบ คูณห้า บวกเศษหนึ่งส่วนสอง คูณหก แล้วก็คูณห้ากำลังสอง คูณกันจะได้ หนึ่งร้อย บวก ศูนย์จุดห้า คูณห้า คูณยี่สิบห้า คูณอีกจะได้หนึ่งร้อย บวก หกจุดสองห้า ซึ่งจะได้หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อย ไม่ใช่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า เมตร ซึ่งก็เป็นคำตอบของข้อนี้